บอย ปกรณ์ ยอมรับเกิดมาจนอายุ สามสิบแปด ขวบ เพิ่งรู้ว่าการทำสิ่งนี้มันดีมาก อีกหนึ่งพระเอกชื่อดังมากฝีมืออย่าง บอยขีดกลางปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ นักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และไม่ว่าจะมีผลงานด้านไหนก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินต้านมาตลอด นอกจากนี้ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวแอดบอยขีดล่างเพกอน ล่าสุดได้เผยคลิปนาทีล้างจมูก จนทำให้ค้นพบว่าการล้างจมูกด้วยน้ำเหลืองนั้น the best มากๆ โดยเจ้าตัวระบุข้อความเพิ่มเติมว่า นี่นะนักเรียนนอนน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 ฉันเกิดมาจนตอนนี้ สามสิบแปด ขวบละ เพิ่งจะรู้ว่าล้างจมูกด้วยน้ำเกลือมันคือ made my day มากกกกกกกไก่ประอาอาจมูกโล่งหายใจคล่อง ภูมิแพ้หายปุย ลองดูดูเบอร์ดีจนอยากให้ทุกคนลองเบอร์ไม่ขายของด้วยนะอันนี้เดอสาระจนไม่น่าเชื่อ งานนี้สาวเฟ่ถึงกับแซวว่า ขนาดนี้เลยยยยยยในยยยยและท่ามกลางแฟนคลับหลายคนมาการันตีว่าดีจริง และหลายคนที่ไม่เคยทำถึงขั้นบอกว่าต้องไปทำตามกันเลยทีเดียว